กินขนมค่ะพี่น้อง กินขนม กับกาแฟค่ะ
ตัวนั้นเย็นไม่พอ ต้องใช้ตัวนี้
ขนมกับกาแฟ อ่ะพี่น้องมากินน้ำกัน ขนมกับกาแฟด้วยค่ะ กินน้ำกันกินน้ำกันค่ะ อืม ขนม ตอนเช้าขนมกับกาแฟค่ะ แซ่บ อ่ะพี่น้อง กินไหนมีแห้งสดชื่นค่ะเช้ามาก ต้องกินกาแฟค่ะสดชื่นแจ่มใส ถ้าไม่ได้กินกาแฟก็ จักมันเป็นจังไดมันเป็น งึกงักงักค่ะถ้าไม่ได้กินกาแฟ ต้องกินกาแฟมันจะได้สดชื่น แจ่มใส พี่น้อง